มะนาวเหรอ มาที่เลย
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ทุ่งนาที่อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนี่คือทางไป ตาพระยานะครับตรงนี้ที่เราวิ่งช่องเขาอะไรเนี่ยช่องเขาตะกิวหรือเปล่า
ตะโกนป่ะ
เออช่องเขาตะโกโอ้ขออภัยนะครับนี่คนสระแก้วมากับเฟื่องฟ้านะครับวันนี้มามาเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลนะครับปั๊มนี้แหละครับแล้วก็เห็นมุมตรงนี้
<laughs> ดีค่ะ
จะมากินกาแฟแต่กาแฟเขาเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่นะครับร้านกาแฟบรรยากาศ
เขาเปิดเสาร์อาทิตย์ <laughs> บรรยากาศสุดฟิล
โอ
หลักล้านอ่ะดูหลักล้าน
้ วิวหลักล้านเฟื่องบอกมีดอกไม้สวยๆให้
<laughs>
ก็อยู่สองคนไม่ว่าไม่ใช่ช่วงเทศกาลการเดินทางวันนี้หลังจากเรากินก๋วยเตี๋ยวไอ้ยายแอ๋วเสร็จนะครับแล้วก็เลยมาเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลนะครับก็เห็น
ใช่
วิวที่สวย
สวยมากเลย
สวยนะครับ
ถ้าลมพัดมัน
ลมโกกแบบ มาเข้ามาหน้าพอดีเลยทางลม
ถ้า ใช่ถ้าได้กาแฟสักแก้วนี่ดี
อืมนู่นนะครับทางไปโนเอ่อโนนดินแดงที่ว่า เขาตะโกช่องเขาตะโกเนาะ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
เขาเปิดร้านเนี่ย
ไปตรงนู้นแต่ว่าเรามานั่งพักคือเราไปเรื่อยๆ feel เดินทางของเราวันนี้ไปเรื่อยๆเจออะไรก็ ใช้ความไวเจ็ดสิบแปดสิบเหมือนคนแก่สองตายายเดินทางนะครับแบบเนี้ย
เปลืองน้ำมัน
เกิดประหยัดน้ำมันน้ำมันที่นี่ก็วันนี้นะครับณวันที่ สิบ
สิบวันที่
พฤษภาคมสองห้าหกห้าน้ำมันที่ที่ผมเติมวันนี้สามสิบสองบาทจุดสามสิบห้าสตางค์นะครับ แปดเจ็ดร้อยบาทก็ได้ไปยี่สิบเอ็ดลิตรนะครับประมาณนะครับ
ที่นี่
อ่ะวันนี้ไม่มีกาแฟกินก็ห่อมะม่วงมาจากบ้านนะครับนี่มะม่วง ก็มานั่งรับลมชมวิวกันเดี๋ยวเห็นเดินเดินดูดอกไม้สวยๆก่อนนะครับ นี่เป็นดอกดาวเรืองนะครับ ตรงนี้
อยากได้มุมดอกไม้
อืมสวยงาม
เปิดแต่เสาร์อาทิตย์อ่ะ
เปิดแต่เสาร์อาทิตย์นะครับอืมนี่นะครับร้านกาแฟที่เราจะมากินกาแฟแต่เห็นป้ายบอกว่าเปิดแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ บรรยากาศดีมากเลย โอ้นี่ครับปั๊มเชลตรงนี้นะครับ เข้ามาทางทางไปละหารทรายนะครับเส้นโนนดินแดงนะครับ ถ้าเรามาจากแยกก็ตรงมาเลยมันจะชนปั๊มเชลเลยนะครับ อ่านี่นะครับต้นไม้อู้ลมลมแรงลมแรง อืม อืม โอ้วิวสวย เป็นบรรยากาศอีกหนึ่งบรรยากาศที่ เอ่อเรียกว่าในการเดินทางของพวกเราที่มานั่ง รับลมชมวิวเพื่อนก็ กินมะม่วง นั่งเหยียดแข้งเหยียดขารอเดินทางต่อนะครับ อีกได้ครึ่งทางแล้วแหละถือว่ามาถึงตรงนี้ก็ได้ครึ่งทางแล้วแหละ ประมาณหกชั่วโมงนะครับเราเดินทางมาแล้วร้อยกว่ากว่ากิโลก็เหลืออีกร้อยกว่ากิโลถึง อำเภอเมืองสระแก้วนะครับ อ่ะมานั่งกินกาแฟ
กินมะม่วงค่ะ
ครับ
ไม่มีกาแฟกินกินมะม่วง
ไม่มีกาแฟกินก็กินมะม่วงนานาปังแต่ผ่านมาแถว ช่วงเอาจากปากคำมาก็เห็นอยู่นะครับชาวบ้านเขาทำนาปังกันนะครับ อ่ะ ฝากบรรยากาศที่สวยไปให้กับ แฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี
อืม
นิคมออนทัวร์ได้รับชม
ก็ทำดีนะเนี่ยมีเกาะตรงนี้ด้วยไม่ให้ลง
เออ อืมมีกันมีตะข่ายกันขา ไม่ให้ห้อยไป
อืม
เลยเขตนะครับผม อ่ะวันนี้ก็
ท้องฟ้า
อีกอีกหนึ่งบรรยากาศแล้วก็ร้านกาแฟมุมสงบสงบนะครับหากใครได้ผ่านมาก็ลองมาชิมกันนะครับเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะครับร้านกาแฟตรงนี้อยู่หลังปั๊มเชล ถนนเส้น หลักละของโนนดินแดงทางไปละหานทรายนะครับผม อยู่ตรงแยกเลยสามแยก ครับ อ่า ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางอีกคลิปนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
กว่าจะถึงสระแก้วคงจะได้อีกหลายคลิป <laughs> คงจะได้ดูอีกหลายคลิปครับ
ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆค่ะเดินทางต่อ
ครับครับ ขอบคุณครับ